นิทานเรื่อง แมลงเต่าทองกับการเดินทาง ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีแมลงเต่าทองตัวหนึ่ง ชื่อว่าแตง ที่มีจุดสีดำบนหลังเป็นลวดลายสวยงาม วันหนึ่ง แตงตัดสินใจที่จะออกเดินทางจากที่ที่คุ้นเคย เพื่อไปยังที่ใหม่ๆ เพราะหวังว่าจะได้พบประสบการณ์ใหม่ๆ และพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ขณะที่แตงเดินทางไปเรื่อยๆ เขาก็พบกับแมลงตัวอื่นๆ ที่กำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง บ้างก็กำลังเก็บอาหาร บ้างก็กำลังสร้างที่อยู่อาศัย แตงสังเกตเห็นว่าทุกตัวต่างมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความคล่องแคล่ว แต่เขากลับรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เขาคิดว่าเขาคงไม่เหมือนแมลงตัวอื่นๆ ที่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ดี ระหว่างทาง แตงได้พบกับแมลงเต่าทองตัวหนึ่งที่มีท่าทางสงบ และดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าแตง แมลงเต่าทองตัวนั้นชื่อว่าแซม แซมมองดูแตงที่ดูหงุดหงิดใจ แล้วจึงถามว่า เจ้าดูเหมือนคิดอะไรบางอย่าง คิดหนักอยู่หรือเปล่า แตงตอบกลับว่า ฉันเห็นแมลงตัวอื่นทำงานอย่างขยันขันแข็ง ทุกตัวดูมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ แต่ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรพิเศษ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแมลงที่ไม่สามารถทำอะไรใหญ่ๆได้ แซมยิ้มแล้วตอบว่า เจ้ารู้ไหม บางครั้งการเดินทางไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป ความสำคัญอยู่ที่ว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำและเรียนรู้การเดินทางนั้น จึงทำให้แมลงเต่าทองได้คิดขึ้นได้ว่า หากเราจะหาความสุขจะต้องเริ่มจากตัวเราเอง โดยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่มีความสุข ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แค่ทำให้ดีที่สุด ในสิ่งที่ทำอยู่ก็เพียงพอแล้ว นิทานเรื่อง เจ้าแห่งสัตว์ปีก กระครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ สัตว์ปีกหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นนกอินทรีผู้สง่างาม นกยูงผู้สวยงาม ไก่แจ้ผู้ขยันขันแข็ง และอีกหลายชนิด ทุกตัวอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข แต่วันหนึ่งป่าถูกภัยพิบัติโจมตี ทั้งพายุรุนแรงและไฟป่าที่ลุกลาม ทำให้สัตว์ปีกต้องออกมารวมตัวกัน เพื่อหาผู้นำที่สามารถนำพวกมันไปอย่างปลอดภัยได้ เหล่าสัตว์ปีกจึงตัดสินใจจัดประชุมเพื่อเลือกเจ้าแห่งสัตว์ปีก โดยตั้งเงื่อนไขว่า ผู้นำจะต้องมีทั้งปัญญา ความกล้าหาญ และความเมตตา สัตว์ปีกต่างเสนอตัวเองและแสดงคุณสมบัติเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองเหมาะสมที่สุด นกอินทรีบอกว่า ข้าบินสูงที่สุดในป่า ข้าสามารถมองเห็นอันตรายได้จากระยะไกล ส่วนนกยูงโชว์ขนหลากสีของมันและพูดว่า ข้าสวยงามและดึงดูดความสนใจ ข้าสามารถนำความสุขมาให้พวกเจ้าได้ นกแก้วก็เสนอเช่นกันว่า ข้าพูดเก่ง ข้าสามารถเจรจากับสัตว์อื่นๆ เพื่อหาทางรอดได้ แต่ในมุมหนึ่งของที่ประชุมมีไก่แจ้ตัวเล็กที่ไม่โดดเด่นยืนอยู่ มันพูดว่า ข้าอาจบินได้สูงและไม่มีความสวยงาม แต่ข้าขยันขันแข็งและไม่กลัวการเผชิญปัญหา หากพวกเจ้าต้องการ ข้ายินดีทำงานหนักเพื่อช่วยทุกตัวนะ สัตว์ปีกตัวอื่นๆหัวเราะและมองว่าไก่แจ้ไม่เหมาะสม แต่ทันใดนั้นเอง พายุรุนแรงก็พัดมาอีกครั้ง สัตว์ปีกต่างแตกตื่น ไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในเวลานั้นเอง ไก่แจ้รีบพาทุกตัวหลบในโพรงไม้ใหญ่ มันบินขึ้นไปสำรวจเส้นทางปลอดภัย และร้องเตือนสัตว์ปีกให้ปฏิบัติตาม เสียงของมันดังก้องและมั่นคงจนสัตว์ปีกเชื่อฟัง และในที่สุด ทุกตัวก็รอดพ้นจากพายุและไฟป่าอย่างปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นั้น สัตว์ปีกต่างยอมรับในความกล้าหาญและความเสียสละของไก่แจ้ และแต่งตั้งให้มันเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีก ไม่ใช่เพราะความสามารถที่โดดเด่นที่สุด แต่เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเป็นผู้นำไม่ได้มาจากความแข็งแกร่ง หรือความงดงามภายนอก แต่มาจากความกล้าหาญ ความขยัน และความจริงใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในยามยากลำบาก นิทานเรื่อง สองสหายย้ายบ้าน กาลครั้งหนึ่งในป่ากว้าง มีเพื่อนรักสองตัวอาศัยอยู่ด้วยกัน ได้แก่ กระรอกจิ๋วชื่อว่าจ้อย และเม่นน้อยชื่อว่าปุยปุย ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ วันหนึ่ง พายุใหญ่พัดผ่านป่า ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นบ้านของพวกมันก็หักโค่นลงมา เราต้องหาที่อยู่ใหม่แล้วล่ะ จ้อยพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ไม่เป็นไร เราช่วยกันหาบ้านใหม่ที่ดีกว่าเดิมเถอะ ปุยปุยตอบด้วยความมุ่งมั่น ทั้งสองเริ่มเดินทางออกมาเพื่อหาที่อยู่ใหม่ พวกมันเจอหลายแห่ง แต่ก็มักเจอปัญหาต่างๆ เช่น โพรงใต้ดินดูปลอดภัยจากลม แต่ปุยปุยไม่ชอบ เพราะว่ามันอึดอัด กิ่งไม้สูงที่จ้อยชอบมาก แต่ปุยปุยปีนขึ้นไปไม่ได้ ถ้ำหินที่ทั้งสองคิดว่าสมบูรณ์แบบ แต่กลับพบว่ามีงูอาศัยอยู่ก่อนแล้ว เราจะหาไม่ได้จริงๆหรอ จ้อยถามด้วยความเหนื่อยล้า อย่าเพิ่งหมดหวังสิ ถ้าเราช่วยกัน เราต้องหาที่อยู่ใหม่ได้แน่ๆ ปุยปุยปลอบ ในที่สุด ทั้งสองก็เจอต้นไม้อีกต้น ที่มีโพรงใหญ่พอสำหรับปุยปุย และมีกิ่งแข็งแรงที่จ้อยสามารถปีนขึ้นไปได้ ที่นี่เหมาะกับเราทั้งคู่ จ้อยพูดอย่างตื่นเต้น ใช่แล้ว เราช่วยกันทำให้ที่นี่เป็นบ้านใหม่ที่แสนอบอุ่นกันเถอะ ปุยปุยตอบ พวกมันช่วยกันทำความสะอาดโพรง เก็บใบไม้มาทำเป็นที่นอน และตกแต่งบ้านใหม่จนเสร็จสมบูรณ์ ทั้งสองตัวมีความสุข และยิ้มให้กันด้วยความภูมิใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพและความร่วมมือสามารถช่วยให้เราผ่านอุปสรรคได้ แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน ทุกปัญหาก็จะมีทางแก้เสมอ นิทานเรื่อง วัวกับดาว ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีวัวตัวหนึ่งชื่อว่าวัวใหญ่ ซึ่งเป็นวัวที่แข็งแรงและมีร่างกายใหญ่โตที่สุดในฝูง วันหนึ่ง วัวใหญ่ยืนมองท้องฟ้าด้วยความงุนงง มันเห็นดวงดาวหนึ่งที่ส่องแสงเป็นประกายในคืนที่มืดมิด วัวใหญ่คิดในใจว่า ดาวดวงนั้นช่างสวยงามและเปล่งประกายเหลือเกิน ถ้าฉันมีดาวสักดวงในทุ่งหญ้าของฉัน ก็คงจะดีไม่น้อย วันต่อมาวัวใหญ่เดินไปถามแพะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มักจะมีคำตอบให้กับทุกคำถามที่มันสงสัย แพะเอ๋ย วัวใหญ่พูดขึ้น ทำไมดาวถึงส่องแสงบนฟ้า ฉันอยากได้ดวงดาวนั้นมาในทุ่งหญ้าของเรา จะได้สวยงามและเจิดจรัสเหมือนท้องฟ้า แพะหัวเราะแล้วตอบว่า เจ้ามองเห็นดาวในท้องฟ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสวยงามใช่ไหม แต่เจ้ารู้ไหมว่าการจะเอาดาวมาไว้ที่นี่มันไม่ง่ายเลย เพราะดาวอยู่ไกลเกินเอื้อมถึง วัวใหญ่ยังคงไม่เข้าใจ มันจึงถามอีกว่า แต่ถ้าฉันพยายามอย่างมากล่ะ จะทำได้ไหม แพะพูดอย่างใจเย็นว่า ถ้าเจ้าหมายถึงการพยายามไปหาดาวนั้นโดยตรง เจ้าจะไม่สามารถทำได้หรอก เพราะว่ามันอยู่ไกลเกินเอื้อม แต่หากเจ้าทำสิ่งที่ดีในทุ่งหญ้า สร้างความสวยงามในที่ที่เจ้ามี และทำให้เพื่อนๆรู้สึกดี เมื่อได้อยู่ร่วมกับเจ้าบนโลกใบนี้ นั่นแหละจะเป็นดาวของเจ้า วัวใหญ่คิดตามคำของแพะ และตัดสินใจทำตามคำแนะนำ มันเริ่มดูแลทุ่งหญ้าของตัวเองให้สะอาดและเขียวขจี ทำให้ฝูงสัตว์อื่นๆ เช่นแพะ หมู และไก่ต่างๆ ก็มาอยู่ทุ่งหญ้านี้ด้วยความสุข เวลาผ่านไป ทุ่งหญ้าของวัวใหญ่ กลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ทุกครั้งฝูงสัตว์เห็นท้องฟ้าและดาวส่องแสง พวกมันก็จะมองไปที่ทุ่งหญ้าอันสวยงาม ที่วัวใหญ่ดูแลไว้ ราวกับว่าดาวนั้นได้ลงมาอยู่บนพื้นโลกแล้ว วันหนึ่งวัวใหญ่ยืนมองดวงดาวเดิมที่มันเคยเห็นตั้งแต่แรก แล้วรู้สึกว่า แม้ดาวดวงนั้นจะอยู่บนฟ้า มันก็มีดาวของตัวเองอยู่โลกใบนี้ ดาวแห่งความพยายามและการทำดีในทุกๆวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดาวอาจจะอยู่บนฟ้า แต่ความสวยงามและความสำเร็จที่แท้จริง อาจจะอยู่ในการทำสิ่งดีๆรอบตัวเรา นิทานเรื่อง นกปีกบางผู้กล้าหาญ กาลครั้งหนึ่งบนภูเขาสูง มีนกตัวน้อยชื่อว่านกปีกบางที่อาศัยอยู่ นกปีกบางมีปีกเล็กๆ และเขาไม่เคยกล้าบินออกไปไกลจากรัง เพราะกลัวความสูง และกลัวลมแรงที่พัดแรงตลอดเวลาบนภูเขา เพื่อนๆนกตัวอื่นๆ มักจะบินไปไกล เพื่อหากินและผจญภัย แต่นกปีกบางกลับใช้ชีวิตอยู่ใกล้ๆรังอย่างเงียบๆ และหลีกเลี่ยงการบินสูง วันหนึ่ง พายุกระหน่ำอย่างรุนแรง จนต้นไม้ใหญ่ที่นกปีกบางอาศัยอยู่ เริ่มโอนเอ็น กิ่งไม้ที่รังของเขาเกาะอยู่ก็เริ่มหัก และทำท่าจะตกลงไป นกปีกบางตกใจกลัว เขารู้ว่าต้องบินออกจากรัง แต่ก็ลังเล เพราะความกลัวในใจ ขณะนั้นเอง นกอินทรีผู้แข็งแกร่งที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูง ก็บินผ่านมาพอดี นกอินทรีเห็นนกปีกบางกำลังกลัว และไม่กล้าบินออกมา เขาจึงบินเข้ามาใกล้ และพูดอย่างอบอุ่นว่า เจ้านกปีกบาง ความกลัวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่หากเจ้าไม่ลองบินมา เจ้าจะไม่มีวันรู้เลยว่า ตนเองแข็งแกร่งแค่ไหน ลองเปิดปีกและท้าทายลมดูสักครั้งสิ นกปีกบางฟังคำพูดนั้น แล้วรวบรวมความกล้า และสูดหายใจลึกๆ ค่อยๆกางปีกออกและกระพือปีก แม้ลมจะแรง แต่เขาก็พยายามควบคุมปีกของตนเอง ในที่สุด เขาก็สามารถบินขึ้นสูงและพ้นจากอันตรายได้ นกปีกบางรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจมาก เพราะนี่คือเป็นการบินครั้งแรกที่เขาสามารถบินได้สูงเช่นนี้ หลังจากวันนั้น นกปีกบางไม่กลัวการบินอีกต่อไป เขารู้แล้วว่าการเผชิญหน้ากับความกลัวทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น และเขายังได้ออกไปผจญภัยพร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อสำรวจโลกกว้างอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกลัวเป็นเพียงความคิดในใจ หากเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน เราจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และเข้มแข็งขึ้น นิทานเรื่อง ปูนิดผู้ใจดี กาลครั้งหนึ่งที่ชายหาดอันแสนเงียบสงบ มีเจ้าปูตัวน้อย ชื่อว่าปูนิด อาศัยอยู่ ปูนิดชอบออกเดินเล่นริมชายหาด ในตอนเย็นๆ เพื่อจะได้มองดูพระอาทิตย์ตก และเขามักจะชวนเพื่อนๆปูมาวิ่งเล่นด้วยกันเสมอ วันหนึ่ง ปูนิดสังเกตเห็นเปลือกหอยสวยงาม วางอยู่บนหาดทราย เขารู้สึกตื่นเต้น และคิดว่าเปลือกหอยนี้ต้องเป็นของขวัญจากทะเล เขาจึงตัดสินใจเดินไปดูใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นเอง ปูนิดก็ได้ยินเสียงครางเบาๆ มาจากในเปลือกหอย เมื่อเขามองใกล้ๆ ก็พบว่ามีปลาดาวตัวหนึ่งติดอยู่ในเปลือกหอย และไม่สามารถออกมาได้ ปูนิดรู้สึกสงสารและอยากช่วยเหลือ แต่เขาก็ตัวเล็กและไม่มีแรงมากพอที่จะเปิดเปลือกหอยออกมาได้ ปูนิดคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆปูของเขา ปูทุกตัวจึงมาช่วยกันใช้ก้าม ดึงเปลือกหอยออกอย่างระมัดระวัง ในที่สุด พวกเขาก็สามารถช่วยปลาดาวออกมาได้สำเร็จ ปลาดาวดีใจและขอบคุณปูนิดกับเพื่อนๆ ปลาดาวบอกกับปูนิดว่า ถ้าไม่มีเจ้า ข้าคงไม่รอดแน่ ข้าขอขอบคุณจากใจจริงๆนะ หลังจากนั้นปลาดาวก็กลายเป็นเพื่อนกับปูนิดและปูตัวอื่นๆ เขามักจะเล่าเรื่องราวต่างๆจากท้องทะเลให้ปูทุกตัวฟัง เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และมิตรภาพที่พวกเขามีต่อกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีและการช่วยเหลือกันทำให้เราสามารถทำสิ่งที่ยากลำบากได้สำเร็จ